มาดูหน้าต่อไปนะครับ อธิบายเพิ่มเติมความรู้ ซึ่งเป็นการอ่านสระนะครับ สระที่เราจะอ่านนะครับ รูปแรกนะครับ รูปนี้นะครับ เรียกว่าหรืออ่านว่าอะนะครับเขาเรียกว่าสระอะนะครับ อะนะครับ ที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่านว่าอะ ส่วนมีลักษณะคล้ายกันแต่อยู่ด้านบนนะครับ เรียกว่าไม้หันอากาศนะครับ ถ้ามีสองตัวอยู่ข้างหลังอย่างนี้เรียกว่าสระอะนะครับ ส่วนอยู่ข้างบนอย่างนี้เรียกว่าไม้หันอากาศนะครับ ต่อไปมาฝึกอ่านนะครับ อ่านแจกลูก ดูนะครับ กอะกะ จออะจะ ตออะตะ ปออะปะ ต่อไปนะครับ ขออะขะ ชออะฉะ พออะผะ สออะสะ ต่อไปนะครับ คออะคะ ชออะชะ นออะนะ มออะมะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ ไปดูหน้าต่อไปนะครับ สระอะจะมีตัวสะกดเป็นรูปสระอะที่อยู่ด้านหลังอักษรนะครับ หรือด้านหลังพยัญชนะแบบนี้นะครับ หรืออยู่ด้านบนก็ได้นะครับ เรียกว่าไม้หันอากาศนะครับ ฉะนั้นเรามาดูตัวอย่างนะครับ กอะกะนะครับ กอะกะ กอะงอกัง หรือกไม่หันอากาศงอกัง กอะนอกัน กไม่หันอากาศนอกัน กอะกอกัก กไม่หันอากาศกอกัก กอะกอกัด กไม่หันอากาศดอกัด กอะบอกับ กไม่หันอากาศบอกับ มาอ่านอีกทีนะครับ กะกังกันกักกัดกับ ต่อไปจอจานบ้างนะครับ จออะจะ จออะงอจัง หรือจอไม่หันอากาศงอจัง จออะนอจัน หรือจอไม่หันอากาศนอจัน จออะกอจัก หรือจอไม่หันอากาศกอจัก จออะดอจัด หรือจอไม่หันอากาศดอจัด จออะบอจับ หรือจอไม่หันอากาศบอจับ อ่านอีกครั้งนะครับ จะจังจันจักจัดจับ ต่อไปนะครับ ตออะตะ ตออะงอตัง หรือตอไม่หันอากาศงอตัง ตออะนอตัน ตอไม่หันอากาศนอตัน ตออะกอตัก ตอไม่หันอากาศกอตัก ตออะดอตัด ตอไม่หันอากาศดอตัด ตออะบอตับ ตอไม่หันอากาศบอตับ อ่านอีกครั้งนะครับ ตะตังตันตักตัดตับ ต่อไปนะครับ ปออะปะ ปออะงอปัง ปอไม่หันอากาศงอปัง ปออะนอปัน ปอไม่หันอากาศนอปัน ปออะกอปัก ปอไม่หันอากาศกอปัก ปออะดอปัด ปอไม่หันอากาศดอปัด ปออะบอปับ ปอไม่หันอากาศบอปับ อ่านอีกครั้งนะครับ ปะปังปันปักปัดปับ ต่อไปนะครับ ขออะขะ ขออะงอขัง ขอไม่หันอากาศงอขัง ขออะนอขัน ขอไม่หันอากาศนอขัน ขออะกอขัก ขอไม่หันอากาศกอขัก ขออะดอขัด ขอไม่หันอากาศดอขัด ขออะบอขับ ขอไม่หันอากาศบอขับ อ่านอีกครั้งนะครับ ขะขังขันขักขัดขับ ต่อไปนะครับชออะชะชออะงอฉังชอไม่หันอากาศงอฉังชออะนอฉันชอไม่หันอากาศนอฉันชออะกอฉักชอไม่หันอากาศกอฉักชออะดอฉัดชอไม่หันอากาศดอฉัดชออะบอฉับชอไม่หันอากาศบอฉับ อ่านอีกครั้งนะครับ ฉะฉังฉันฉักฉัดฉับ ต่อไปนะครับ ผออะผะ ผออะงอผัง ผอไม่หันอากาศงอผัง ผออะนอผัน ผอไม่หันอากาศนอผัน ผออะกอผัก ผอไม่หันอากาศกอผัก ผออะดอผัด ผอไม่หันอากาศดอผัด ผออะบอผับ ผอไม่หันอากาศบอผับ อ่านอีกครั้งนะครับ ผะผังผันผักผัดผับ ต่อไปนะครับสออะสะ สออะงอสัง สอไม่หันอากาศงอสัง สออะนอสัน สอไม่หันอากาศนอสัน สออะกอสัก สอไม่หันอากาศกอสัก สออะดอสัด สอไม่หันอากาศดอสัด สออะบอสับ สอไม่หันอากาศบอสับ อีกครั้งนะครับสะสังสันสักสัดสับ ต่อไปนะครับ คออะคะ คออะงอคังคอไม่หันอากาศงอคัง คออะนอคัน คอไม่หันอากาศนอคัน คออะกอคัก คอไม่หันอากาศกอคัก คออะดอคัด คอไม่หันอากาศดอคัด คออะบอคับ คอไม่หันอากาศบอคับ อ่านอีกครั้งนะครับ คะคังคันคักคัดคับ ต่อไปนะครับชออะชะชออะงอชัง ชอไม่หันอากาศงอชังชออะนอชันชอไม่หันอากาศนอชันชออะกอชัก ชอไม่หันอากาศกอชักชออะดอชัดชอไม่หันอากาศดอชัดชออะบอชับชอไม่หันอากาศบอชับ อ่านอีกครั้งนะครับ ชะชังชันชักชัดชับ ต่อไปนะครับนออะนะ นออะงอนัง นอไม่หันอากาศงอนัง นออะนอนัน นอไม่หันอากาศนอนัน นออะกอนัก นอไม่หันอากาศกอนัก นออะดอนัด นอไม่หันอากาศดอนัด นออะบอนับ นอไม่หันอากาศบอนับ อ่านอีกครั้งนะครับ นะนังนันนักนัดนับ ต่อไปนะครับ มออะมะ มออะงอมัง มอไม่หันอากาศงอมัง มออะนอมัน มอไม่หันอากาศนอมัน มออะกอมัก มอไม่หันอากาศกอมัก มออะดอมัด มอไม่หันอากาศดอมัด มออะมอมับ มอไม่หันอากาศมอมับ อ่านอีกครั้งนะครับ มะมังมันมักมัดมับ ตารางนี้อาจจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ยากนะครับลองฝึกบ่อยๆนะครับดูคลิปซ้ำๆได้นะครับ ต่อไปมาดูหน้าต่อไปเลยนะครับ อ่านสะกดคำ คำแรกก็คือคำว่าวันนะครับจากที่เราได้ฝึกไปแล้วก็คือว อะ นอวันหรือวไม่หันอากาศนอวันนะครับแต่วิธีอ่านตรงนี้เขาจะให้อ่านอย่างนี้นะครับวอะนอนะครับวอะนอก็คือวอะนอวัน นะครับหรือวไม่หันอากาศนอวันที่เราเรียนไปเมื่อครู่นะครับ คำต่อไปนะครับ ทั้ง นะครับพยัญชนะทอนะครับสระอะตัวสะกดงอวรรณยุกต์ไม่โทนะครับการอ่านก็คือทออะงอทังไม่โททั้งนะครับทออะงอทังไม่โททั้ง คำต่อไปคำว่าหวัดนะครับ พยัญชนะหอวอนะครับสระอะตัวสะกดดอเด็กนะครับให้อ่านว่า หอวออะดอนะครับหอวออะดอหวัดนะครับหอวออะดอหวัดนะครับต่อไปหยิบนะครับ หยิบเนี่ยพยัญชนะหอยอสระอินะครับตัวสะกดบอใบไม้นะครับให้สะกดอย่างนี้นะครับหอยออิบอหยิบ หอยออิบอหยิบ ต่อไปคำว่าเหมือนนะครับพยัญชนะหอมอสระเอือนะครับตัวสะกดนอนหนู สะกดนะครับหอมอเอือนอเหมือนหอมอเอือนอเหมือน เปิดหน้าต่อไปครับ ต่อไปคำว่าหน้านะครับพยัญชนะหอนอสระอาวรรณยุกต์ไม่โทนะครับการสะกดก็คือหอนออาหนาไม่โทหน้าหอนออาหนาไม่โทหน้านะครับ ต่อไปคำว่าหมันนะครับพยัญชนะหอมอสระอะตัวสะกดนอนหนูวรรณยุกต์ไม่เอกนะครับ วิธีการสะกดก็หอมออะนอหมันไม่เอกหมันหอมออะนอหมันไม่เอกหมันนะครับ ต่อไปลองมาอ่านคำแล้วก็สังเกตพยัญชนะต้นดูนะครับ หนา หนู หนี หนอ ไหน หมา หมู หมี หมอ ไหม ใบหน้า ผ้าใหม่ ให้หยุด ชุดใหญ่ ไข่หวาน หวานหยิบ ริบหมด จดหมาย หลายคน ฝนหลวง ทวงหนี้ หมีดำ สำหรับ จับหนอน หมอนอิง หญิงชาย ครูอาจจะอ่านเร็วนิดนึงนะครับแต่ว่าสามารถที่จะกรอคลิปวิดีโอกลับไปกลับมาได้นะครับน้องๆต้องฝึกบ่อยๆนะครับคำเริ่มยากขึ้นนะครับ มาดูหน้าต่อไปนะครับ การอ่านและสังเกตคำที่มีรูปสระอะนะครับซึ่งอยู่พยางค์หน้าแล้วก็ออกเสียงอะครึ่งเสียงนะครับ อะไร นะครับมันไม่ได้อ่านว่าอะไรนะครับมันจะอ่านครึ่งเสียงเป็นอะไรนะครับอะไร มะปิน มะขาม มะเขือ สะอาด ตะเกียง บะหมี่ กะทิ กระดึง กระพรวน กระติก กระต่าย กระบอก กระทง ประชุม ประจำนะครับเสียงอะจะสั้นนะครับไม่ได้ยาว ต่อไปมาดูนะครับมาอ่านแล้วก็สังเกตคำที่ไม่มีรูปสระนะครับแล้วก็ อยู่หน้าพยางค์และออกเสียงครึ่งเสียงเหมือนกันนะครับกรณีตัวอย่างก็จะไม่มีรูปสระอะแต่อ่านอ่านออกเสียงเป็นสระสระอะเช่นเดียวกันมาดูนะครับขบวนเห็นไหมครับไม่มีสระอะนะครับขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด ถนน ถวาย ตลาด ตลอด ต่อไปมาดูการฝึกอ่านประโยคนะครับ ลุงวันพาเด็กกลับบ้าน ขบวนช้างเดินทางมาถึงชายป่า ใบโบกใบบัวเป็นดาราช้างน้อย เด็กๆชอบกินไอศกรีมรสต่างๆ ภูผาและน้ำใสซื้อหนังสือที่ร้าน เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านคล่องร้องเล่นนะครับจำลาจาก ส่งเพื่อนเข้าปางช้าง แสนอ้างว้างอาลัยหา น้ำใสและภูผา เช็ดน้ำตาใจอาวรณ์ เพื่อนช้างคงโศกเศร้า ท่าทางเหงาต้องลาก่อน เหลียวมาจำลาจร ขออวยพรให้โชคดี